ข้อคิดหนุนใจ
พระวจนะ พระคัมภีร์เป็นพระวจนะอันมีชีวิตของพระเจ้า ผู้เขียนบอกว่าชีวิตของท่านเติบโตขึ้นมาเพราะความจริงในพระวจนะของพระองค์ พันธกิจที่ท่านเลือกทำก็มาจากการทรงนำในพระวจนะ ชีวิตแต่งงานของท่านก็ยึดหลักจากพระวจนะ ท่านเลี้ยงดูลูกๆตามความจริงในพระวจนะคริสตจักรที่ท่านรับใช้อยู่ในแต่ละวันก็ดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้า เราทั้งหลายเป็นกายเดียวกันในพระคริสต์ เราเชื่อในพระวจนะและคำสอนจากพระคัมภีร์ ผู้เขียนบอกกับเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมีไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ บทบาทและการงานต่างๆ ก็ตั้งอยู่บนสิทธิอำนาจและความจริงของพระวจนะพระเจ้า เมื่อผู้เชื่อมารวมตัวกันเพื่อนมัสการ อ่าน ศึกษาพูดคุย อธิบายพระวจนะของพระองค์ให้กันและกันฟัง สิ่งอันน่าอัศจรรย์เกิดขึ้น สิ่งที่อยู่บนเหนือบทเพลง คำพูด การถวาย และอารมณ์ เพราะพระวจนะของพระองค์นั้นมีชีวิต พระวจนะของพระเจ้าคมเหมือนมีดผ่าตัดของหมอที่กรีดเข้าไปในเนื้อหนังร่างกายของเรา เพื่อเยียวยารักษา เพราะว่าพระวจนะของพระองค์ทำให้หัวใจอันแข็งกระด้างราวกับเหล็กอ่อนโยนลง พระวจนะของพระองค์ละลายจิตวิญญาณที่เยือกเย็นที่เคยกล่าวว่าไม่มีอะไรจะมาแตะส่วนนี้ของฉันได้ พระวจนะของพระเจ้าทำให้ผู้ไม่เชื่อกลับใจ และชีวิตมากมายได้รับการเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง ทุกอาทิตย์ผู้เขียนได้รับจดหมายจากสมาชิกคริสตจักรที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้า แล้วถามท่านว่า ภรรยาผมบอกท่านก่อนหรือเปล่าว่าผมจะมาที่คริสตจักรวันนี้ บางคนก็บอกกับท่านว่า ท่านต้องทราบอยู่แล้วแน่เลยว่าพวกเขาจะมาที่คริสตจักรวันนี้ ผู้เขียนบอกว่าท่านไม่มีส่วนอะไรในเรื่องพวกนั้นเลย พระวจนะของพระเจ้าเป็นพระวจนะที่มีชีวิตและมีการกระทำที่เกิดผลอยู่เสมอ พระวจนะของพระองค์มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ท่านรู้เพราะพระวจนะของพระเจ้าได้เปลี่ยนชีวิตท่าน และยังคงเปลี่ยนแปลงต่อไปเรื่อยๆ
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่